เตรียมตัวกราบนะพร้อมกัน ว่านะโมพร้อมกัน นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
มหาเถ
เรปมาเทนะ ดาวาตเยนะกตัง สัพพังอปราทังกัมมตุโนภันเต มหาเถเรปมาเทนะ ดาทังกัมมตุโนภันเต มหาเถเรปมาเทนะ ดาวังกัมมตุโนภันเต
ว่าตาม ขอโอกาส พระเดชพระคุณ
ขณะนี้
ลูกหลาน
ลูกหลาน
ทั้งหลาย
ทั้งหลาย
พระเจ้าพระสงฆ์
พระเจ้าพระสงฆ์
ญาติโยม
ญาติโยม
ขอกราบคารวะ
ขอกราบคารวะ
พระเดชพระคุณหลวงปู่
พระเดชพระคุณหลวงปู่
เพื่อหากว่า
หากว่า
ลูกหลาน
ลูกหลาน
ได้ประมาทพลาดพลั้ง
ได้ประมาทพลาดพลั้ง
ด้วยกายก็ดี
ด้วยกายก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี
ด้วยใจก็ดี
ด้วยใจก็ดี
ต่อหน้าก็ดี
ต่อหน้าก็ดี
ลับหลังก็ดี
ลับหลังก็ดี
ระลึกได้ก็ดี
ระลึกได้ก็ดี
ระลึกไม่ได้ก็ดี
ระลึกไม่ได้ก็ดี
ขอให้กรรมนั้น
ขอให้กรรมนั้น
จงกลายเป็นอโหสิกรรมไป
จงกลายเป็นอโหสิกรรมไป
อันหนึ่ง
อันหนึ่ง
ขอให้พวกลูกหลานทั้งหลาย
ขอให้พวกลูกหลานทั้งหลาย
จงมีความเจริญรุ่งเรือง
จงมีความเจริญรุ่งเรือง
ไพบูลย์พูนผล
ไพบูลย์กุศล
ในบวรพุทธศาสนา
ในบวรพุทธศาสนา
อันเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า
อันเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า
ขอให้การจัดงาน
ขอ
พระราชทานเพลิงศพ ถวายพระเดชพระคุณ ในคราวครั้งนี้ จงเป็นไป ด้วยความเจริญรุ่งเรือง ไพบูลย์ผล ทุกสิ่งทุกอย่าง อย่าให้มีอุปสรรคใดๆเกิดขึ้น ขอให้ราบรื่นชื่นบาน ตามความมุ่งหวัง ของลูกหลานทุกท่านทุกคนเทอญ และแต่นี้ต่อไป ลูกหลาน จะขออาราธนา พระคุณหลวงปู่ ไปประดิษฐาน ไว้ที่ณเมรุชั่วคราว ที่ได้ประดับประดา ตกแต่งไว้แล้วด้วยดี สาธุ สาธุ สาธุกราบพร้อมกัน
จัดที่ได้ เอาออกก่อนเอาออกเอาหมดเลย เอาบ้านเรียนเราไม่ได้กำลังใหม่ ยกพื้นที่ โต๊ะหมู่โต๊ะหมู่ ยกโต๊ะหมู่ ลูกได้แล้วก็ลูก เอามา เด็ด
เจ้าวาด อาจารย์เจ้าวาดไปนะ
หลวงพ่อ ยกข้างหลัง
เอา ลงบ้างล้างก่อนครับ ให้ลงมาจับดีๆซะก่อนไม่ค่อยให้พวกกำลังเตรียมตัวได้ซะก่อน
ปิด ญาติโยมไปรอด้านนอกนะไปรอด้านนอกนะ
หันไปทางที่
เรื่องอย่างเงี้ย สัมพุทธ วิชชาจรณสัมปันโน สุคโต โลกวิทูอนุต ปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุวาคาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิ ฏฐิโก อาการิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะ ยิโก ปัจจ ตังเว ทิตาโพ วิญญา หิติสุปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ญา ยปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะทังจัตตา ริปุริส ยุคานิอัตถปุริสปุคคลาเอ สะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญตังโล กัสส ติ
จะขึ้นยังไงขึ้นตรงนี้ก็ได้
หัวอยู่นี่
เร็วๆหนึ่งสองสาม
ค่อยๆจัดไป
โอ้ยเอียงคือเอียง
แข็งแรงบาแล้ว
จะไว้กำลังแลน เอาตัวนี้มา ว่าเอา ว่างนะตก
ระวังมือระวังมือ
ลงมาเมียนดีทั้ง ขึ้นเป็นแนนก็
ตั้งแต่บริษัทนี้เลยไป แต่เป็นเรื่อง
นี่ก็ดาบพระ ลืม เออมันว่าขึ้นเลย เป้าซ้อน ผมบอกแล้ว
ขอกำลัง บ่ขึ้นหัวบ่มันต้องได้จับทั้งสองข้าง
ขึ้นทางได้ขึ้นหัว
ขึ้นหัวตัวได้จังค่อยได้จับทั้งสองข้าง
จะไหลเรื่องพระ
อย่าให้มันอย่าว่างดันเด้อ ยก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 อย่าว่างดันยก เบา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  ค่อยว่างค่อยว่าง
เดี๋ยวเอาใส่ไปก่อน
เอาเลยครับมันก็เกี่ยวกันมาไม่ได้
ได้แล้ว
เอาอีก
หลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ขอ นิมนต์หลวงพ่อหล่อหลวงพ่อตุ๊ และก็ลูกศิษย์ผู้ใกล้ชิดได้ ถ่ายรูปครับผม
นับแน่หลวงพ่อว่านะ
ครับผม หนึ่ง เดี๋ยวครับ เหลืออีกวงครับ มามุมนี้ก็ได้ครับ อีกครับ ครับ เห็นครบครับ ครับหนึ่งสองสาม
โอเควะเอ้าครูบาอาจารย์ฮอนนี่พอ
ครับ
ไตรไทยธรรมก็ นะคะก็จะมีการถวายผ้าไตรในช่วงนี้นะคะไตรละ 3,000 บาทนะคะ ซึ่งกระเป๋าของที่ระลึกนี้นะคะใบละ 1,600 บาทแล้วก็เครื่องมือช่าง
แล้วก็ ทางพระภิกษุที่ได้รับผิดชอบเรื่องโรงทานจะได้ จัดหาให้ท่านได้นะคะบางทีไปหาเองแล้วไม่เจอนะคะให้มาแจ้งได้ที่กองอำนวยการนะคะหรือ พระที่ท่านมีโทรศัพท์นะคะมาจ่ายนะคะก็กรุณา ติดต่อได้ที่กองอำนวยการนะคะมีเจ้าหน้าที่นะคะ ที่จองพระไตรไว้แล้วก็ ปัจจัยเกี่ยวกับ ของที่ระลึกนะคะของที่ระลึกแล้วก็เครื่องมือนะคะเครื่องมือ นะคะก็มาแจ้งได้ที่กองอำนวยการนะคะมีเจ้าจัดเตรียมสถานที่กันอยู่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะสำหรับ พิธีเคลื่อนสรีระสังขารองค์หลวงปู่นะคะจากศาลาการประเรียนมาตั้งที่เมรุชั่วคราวแห่ง บูชาพระไตรเพื่อที่จะถวายในวันนี้นะคะก็ช่วงนี้ก็เตรียมตัวเตรียมใจไว้ก่อนนะคะให้จัดสถานที่ให้เรียบร้อยสวยงามก่อนนะคะส่วนในวันบางสกุลถวายปัจจัยไทยธรรมในช่วงนี้นะคะจึงจะเป็นการถวายผ้าไตร กระเป๋าและก็ชุดเครื่องมือช่างนะคะเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบของเรานะคะตอนนี้มีผู้จองแล้วประมาณ120ท่านนะคะเรายังมีสามารถจองได้อีกจำนวนมาก นะคะ ค่ะในช่วงนี้นะคะก็ทราบจากเสียต่อนะคะว่าสหพันธ์ ทั้งครอบครัวเลยนะคะจองผ้าไตรหนึ่งไตรจำนวน 3,000 บาท อนุโมทนาสาธุค่ะแล้วก็ร้านข้าวสาร อันเดียวกันนะคะค่ะท่านที่มีความประสงค์ธรรมยุทธ์วัดบึงพลาชัยเวลา 19 นาฬิกาสวดพระอภิธรรม เวลา 20 นาฬิกาแสดงพระธรรมเทศนาโดยเพียงกันที่บริเวณพิธีแห่งนี้นะคะนำกับปิยพันธ์รวบรวมกับเจ้าหน้าที่เลขาเจ้าคณะภาค 8 ธรรมยุทธ์นะคะเวลา 14 นาฬิกาพระเถระ เจ้าคณะภาครองเจ้าคณะภาคเจ้าคณะตรงนี้นะคะคณะสงฆ์ภาค 8 ก็จะเดินทางไปยังวัดป่าประชานิยมนะคะเพื่อทำพิธีเช่นเดียวกันกับ ที่วัดป่าศรีสว่างแดนดินแห่งนี้นะคะ ค่ะในส่วนวันพรุ่งนี้นะคะวันเสาร์ที่ 26 พฤศจิกายน 20 นาทีถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์สามเณรเปิดโอกาสให้พุทธศาสนิกชนทอดผ้าบังสุกุลนะคะ เชิญค่ะ เวลา 10 นาฬิกาพระสงฆ์สมณศักดิ์ 10 รูปสวดพระพุทธมนต์เวลา